ชมเอ่ยชมงามรามแท้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลาดนัดออนไลน์StyleGSB ค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ พี พี คนเดิมเพิ่มเติมคือมีน้องทรายค่ะ พิธีกรคู่คนใหม่ของ พี พี ค่ะ น้องทรายแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะทรายค่ะ วันนี้แอบพาพีพีมานอกสถานที่นิดนึง
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ปทุมธานี นี่นี่วันนี้พาพีพีออกนอกพื้นที่มาดู
นี่จ้าสวยงามมากน้องทรายเราจะพาพีพีมาดูอะไร
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาเยี่ยมเยียนชุมชนศาบ้านศาลาแดงเหนือ
ใช่ มีอะไรเหรอน้องทรายที่นี่
นี่ไง สิ่งที่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเด็ดอะไรดีที่นี่กันค่ะไปค่ะ
โอเค ค่ะทุกคนคะและตอนนี้เราอยู่กับพี่หม่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่หม่อน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พี่หม่
ะ
สวัสดีค่ะ
อนเป็นกลุ่มชุมชนบ้าเอ่อบ้านศาลาแดงเหนือนะคะ วันนี้มีอะไรมาแนะนำเราบ้างคะวันนี้ผ้าของเรา
อันนี้เราวันนี้เรามีผ้าสไบมอญแบบของเราเอง ก็คือเป็นลวดลายที่ไม่เหมือนคนอื่น
ค่ะ
อืม
อาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นประมาณที่ประมาณว่าลวดลายที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นลวดลายที่ใหม่ๆแล้วก็ไม่ซ้ำกับคนอื่น
อืม
คือหนึ่งผืนเนี่ยเราจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลก แล้วการปักเนี่ยผ้าไหมธรรมดาเนี่ยจะปักยากกว่า เพราะว่าตัวของผ้าเนี่ยจะนิ่มกว่า
ค่ะ
ดึงแน่นไปก็ไม่ได้ ดึงหลวมไป
อ๋อ
อ๋อหมาย
ก็ไม่
มันจะ
ถึงตัว
สวย
ไม่ตึง
ลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ละลายแต่ละแบบเนี่ยค่ะ ใช้เวลาปักนานไหมคะพี่หม่อน
ขึ้นอยู่กับลาย แต่ถ้าถ้าเป็นลายดั้งเดิมเลย อย่างลาย
ค่ะ
ดอกพิกุลเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน
อืม
แต่ถ้าเป็นลายดอกบัวประมาณนี้ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่ง
โอ้โห ทำไมนานขนาดนั้นนะคะพี่หม่อน
ดอกบัวเป็นลายที่ปักยาก รายละเอียดค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ
เอาเป็นงานละเอียดใช่ไหมคะ
แล้วโอกาสนะคะ โอกาสในการที่จะใส่สบาย
เราใส่ได้โอกาสไหนบ้างคะ ถ้าเป็นปกติของประเพณีอะไรของชาวมอญเนี่ยค่ะ
จริงๆ จริงๆ หลักๆ เลยเนี่ยก็คือเราจะใส่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรืองานบุญต่างๆ
อืม
ซึ่งการใส่ตามเทศกาลก็จะใส่ผ้าคล้องคอเนี่ยคนละรูปแบบกัน
อืม อย่าง
งานบุญก็จะอีกแบบหนึ่ง
พีพีกับหนองทรายเนี่ยค่ะ
เนาะ
ใส่คนละแบบ อันนี้มีแบบนัยยะต่างกันไหมคะ
ค่ะ อย่างแบบเนี้ยจะเป็นการทำบุญไหว้พระ
เหมาะกับพี่พีมาก
แต่ถ้าเป็นแบบนี้
คนเข้าทำบุญ
ฉันชอบทำบุญค่ะตอนเนี้ย
ค่ะแต่ถ้าเป็นแบบนี้จะใช้ในในส่วนของเทศกาลงานบุญประเภทประเภทงานสงกรานต์
อ่าใช้ได้
งานบุญศาสตร์
อ๋อสาดน
เลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ำ
ก็คือ
ใส่ไปไหว้ผู้ใหญ่รดน้ำดำหัว
แบบ ใส่แบบสวยๆงามๆใช่ค่ะ
สวยๆก่อก่อเจดีย์ไซน์ไง่
ใช
อื
อืมดีเลยค่ะ
มน่ารักมากๆเลยค่ะ
ลายดอกบัว
อืม
ผืนนี้จะอยู่ที่ประมาณ
ใช่ลายนี้คือแบบ
หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาทเท่านั้นทุกคนถือว่าแบบถ้าเทียบกับราคาไม่แพงเลยนะ
ถามว่าหนึ่งพัน เราก็ว่าไม่แพง เพราะว่าเป็นงานฝีมือทั้งหมด
ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือไม่ซ้ำใครด้วย
ถูกมี
ใช่ค่ะแล้วงานค่อนข้างที่จะประณีต
แล้วกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนอะคะค่ะ
เนี้ยจะมีในกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่น
อืม
อืม
กลุ่มวัยรุ่นก็เริ่มหันมาด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือทางรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายที่ว่าแต่งกายผ้าไทย รณรงค์ให้เรามีการแต่งกายผ้าไทยมากขึ้น
ใช่ใช่ ค่ะ
ดังนั้นวัยรุ่นเนี่ยเริ่มทำงาน ก็เริ่มเริ่มมองหาผ้าไทยแล้ว
อืมใช่
ผ้าสไบเราก็จะขายผ้าได้ดีมากขึ้น
อืม
กับกลุ่มของคนวัยทำงาน
โอเค
อืมเรียกได้ว่าเข้าถึงทุกกลุ่มเลยเนาะไม่ใช่แค่
แต่ อืมใช่
ใช่ค่ะ
เฉพาะแบบผู้แบบสูงอายุอย่างเดียวเอันนี้ก่อนเดี๋ยวให้พี่หม่อนฝากถึงช่องทางที่จะเข้ามาติดต่อซื้อ
อืม
ผ้าสไบมอญของเราดีกว่าค่ะพี่หม่อนคะ
ค่ะ อ่า ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ชุมชนบ้านศาลาแดงเหนือ โดยการ walk in เข้ามานะคะ เพื่อที่จะเลือกลวดลาย และก็สีของผ้าตามที่ลูกค้าชอบ หรือไม่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกสามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สาม สอง เก้า เก้า หก ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพีพีขึ้นช่องทางการติดต่อต่างๆให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่หม่อนมากๆที่มาให้ความรู้กับพีพีกับหนองทรายนะคะเกี่ยวกับผ้าสไบมอญได้รู้อะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมคะหนองทราย
ได้ค่ะ อืม มากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับการออกพื้นที่ครั้งนี้
ถูกต้องค่ะ
อืม
ได้ค่ะขอบคุณพี่หม่อนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม